คุณเคยได้ยินเสียงเหรียญกระทบโต๊ะตอนแม่ค้าทอนเงินไหมครับ กรุง กริ้ง เสียงนั้นอาจฟังดูธรรมดา แต่สำหรับผมมันคือเสียงเตือนใจเล็กๆ ว่าชีวิตเรากำลังมีทางเลือกเสมอ ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม วันหนึ่ง หลังจากซื้อกาแฟแก้วโปรดที่ร้านปากซอย แม่ค้าทอนเหรียญบาทมาให้ผมสองเหรียญ ผมรับมาแบบไม่ได้คิดอะไร เพราะมันแค่เงินทอนใช่ไหมครับ เหรียญสองเหรียญที่อาจหล่นในกระเป๋า กองรวมอยู่กับเศษใบเสร็จ หรือบางทีก็กลายเป็นของตกพื้นที่ไม่มีใครอยากก้มเก็บ แต่เชื่อไหมครับ วันนั้นผมรู้สึกบางอย่างแปลกๆในใจ ผมเผลอมองเหรียญในมือ แล้วคิดขึ้นมาว่า เหรียญสองเหรียญนี่ มันก็เคยทำให้ใครสักคนยิ้มได้ ผมนึกถึงตอนเด็กๆ ที่คุณแม่ชอบให้เหรียญบาท ไปซื้อขนมตอนเลิกเรียน แล้วพูดเสมอว่า อย่าดูถูกเงินบาทเดียว มันคือเงินเหมือนกัน ตอนนั้นไม่เข้าใจหรอกครับ แค่รู้ว่าเหรียญบาททำให้เราได้ขนมอร่อยๆ แต่พอโตมาผมเริ่มเห็นความจริงอีกแบบ เหรียญบาทไม่ได้ซื้อขนมได้เท่านั้น แต่มันซื้อวินัยได้ด้วย ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่ ต้องลงทุนทีละหลายพัน ต้องออมหลักหมื่น ต้องรวยเร็วภายในปีเดียว พอพูดถึงการเก็บเงินจากเงินทอน หลายคนหัวเราะ บอกว่ามันจะไปเหลืออะไรให้เก็บ แต่ในฐานะคนหนึ่งที่เคยเริ่มออมจากเหรียญบาท ผมกล้าบอกเลยครับว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่มันคือความสม่ำเสมอที่ซ่อนอยู่ในเงินเล็กๆ พวกนั้นต่างหาก ในมุมของจิตวิทยาการเงิน เราเรียกสิ่งนี้ว่า micro saving behavior หรือพฤติกรรมการออมแบบจิ๋วที่ค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้างสมองทางการเงินของเรา โดยไม่รู้ตัว มีงานวิจัยของ Behavioral Economics Thailand สองพันยี่สิบสอง เขาพบว่าคนที่เริ่มออมแม้เพียงวันละไม่กี่บาท มีแนวโน้มพัฒนานิสัยทางการเงินระยะยาวได้ดีกว่า คนที่ออมเป็นช่วงๆ เป็นก้อนๆเสียอีก เพราะสมองมนุษย์ตอบสนองกับการเห็นผลลัพธ์ซ้ำๆมากกว่าการเห็นก้อนใหญ่ครั้งเดียว หรือพูดง่ายๆ คือ สมองเราติดรางวัลเล็กๆ ที่เห็นทันที มากกว่าเป้าหมายใหญ่ที่อยู่ไกล เหมือนเวลาที่เราได้ยินเสียงเหรียญตกในกระปุกนั่นแหละครับ มันเหมือนเสียงรางวัลของความพยายามเล็กๆ ที่เราทำให้ตัวเอง หลายปีก่อน ผมเคยเจอเรื่องหนึ่งที่ฝังใจมาก มีคุณลุงคนหนึ่งทำงานเป็นรปภแถวออฟฟิศผม เขามีกระปุกเหล็กเล็ก ๆ ตั้งอยู่ข้างรองเท้าเก่าๆ ผมถามแกเล่น ๆ ว่า ลุงเก็บเหรียญไว้ทำไมครับ แกตอบยิ้มๆว่า อ๋อ เก็บเงินทอนจากข้าวกล่องในลูก วันละไม่กี่บาทเอง แต่เก็บมาห้าปีแล้วนะ ได้หลายหมื่นอยู่ ตอนนั้นผมถึงกับนิ่งไปเลยครับ เพราะมันคือหมื่นบาทที่เกิดจากเศษเหรียญของแต่ละวัน ผมลองนั่งคิดเล่นๆ สมมุติเราได้เหรียญบาทวันละห้าเหรียญ เท่ากับ ห้า บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปีหนึ่งก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าเราทำแบบนี้ไป สิบ ปี เงินที่ดูเหมือนไม่มีค่า จะกลายเป็น หมื่นแปดพัน บาท อย่างไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าตัวเลขคือ ความรู้สึกว่าเราทำได้ มันสร้างแรงศรัทธาในตัวเองขึ้นมาทีละนิด ผมอยากให้คุณลองหลับตาแล้วนึกถึง เหรียญบาทในกระเป๋าตอนนี้ดูครับ มันอาจดูเล็กจนไม่อยากถือ แต่ในนั้นซ่อนพลังการเริ่มต้นอยู่จริง ๆ เงินทอนอาจไม่ได้เปลี่ยนอนาคตในวันเดียว แต่มันจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเงินของคุณตลอดไป เพราะในทุกเหรียญที่เรามองข้าม อาจมีความฝันของเราซ่อนอยู่ก็ได้ครับ เหมียวจะพาไปดูว่าทำไมเหรียญบาทถึงกลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนนิสัยทางการเงินได้จริง และเบื้องหลังของศาสตร์แห่งเหรียญบาท ที่นักเศรษฐศาสตร์เองยังยอมรับว่าทรงพลังกว่าที่คิด ในมุมหนึ่งของชีวิต เหรียญบาทดูเหมือนจะไม่มีน้ำหนักอะไรเลยครับ มันเบาเสียจนหลายคนไม่อยากพก หล่นพื้นก็ไม่อยากก้มเก็บ หรือบางทีพอแม่ค้าทอนมา ก็ยื่นให้เด็กขอทานตรงหัวถนนไปเลย เพราะเราคิดว่ามันไม่มีค่า แต่คุณรู้ไหมครับ ในโลกของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เหรียญบาทนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของพลังมหาศาลทางการเงิน ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเรา ผมเคยอ่านรายงานของศูนย์วิจัยกสิกรไทย ปี สองพันยี่สิบสาม เขาพบว่าคนไทยกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเก็บเหรียญทอนเลย นั่นหมายความว่าเกือบ สาม ใน สี่ ของประชากรไทย ปล่อยให้เงินเล็กๆ เหล่านี้หายไปจากระบบการออมโดยทั้งสิ้น และที่น่าสนใจคือ กลุ่มคนที่เก็บเหรียญเป็นนิสัย มักจะมีความมั่นคงทางการเงินสูงกว่าโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะจำนวนเงินที่เก็บได้มากกว่า แต่เพราะระบบคิดของเขาต่างออกไป ในทางจิตวิทยา สมองเราจะเรียกเงินเล็กๆ เหล่านี้ว่า เงินไม่สำคัญ หรือ disposable change ซึ่งเราจะไม่รู้สึกสูญเสียเวลาใช้มันออกไป ตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราใช้ธนบัตรพันบาท เราจะคิดก่อนจ่ายแน่ ๆ ว่าจะคุ้มไหม แต่พอเป็นเหรียญบาท เราแทบไม่คิดเลยครับว่ากำลังใช้เงินอยู่จริง ๆ และนั่นแหละคือต้นเหตุของรอยรั่วทางการเงินเล็ก ๆ ที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในระยะยาว
แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเรากลับมามองเงินทอนด้วยมุมมองใหม่ เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่เศษที่เหลือ แต่คือพลังสะสมของวินัยที่สามารถแปลงเป็นเงินก้อนใหญ่ได้จริง เหมือนที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า the power of tiny compounding พลังทบต้นของสิ่งเล็กๆ ซึ่งจะยิ่งมหาศาลเมื่อทำต่อเนื่อง มีตัวอย่างจริงที่ผมชอบมากครับ เป็นเรื่องของพี่อ้อย แม่ค้าร้านน้ำเต้าหู้ที่ตลาดเยื้องออฟฟิศผมเอง แกมีนิสัยแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ ทุกวันหลังเก็บร้านเสร็จ แกจะเอาเหรียญบาทกับเหรียญห้าทุกเหรียญใส่กระปุกเล็กๆ ไม่เคยใช้เลย ไม่ว่าจะต้องไปซื้อของต่อยังไงก็ตาม ผมเคยถามว่า พี่เก็บไปทำไมครับ เหรียญบาทมันได้ไม่เท่าไหร่ แกหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า ก็เพราะมันได้น้อยไงถึงต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บมันก็จะไม่มีทางได้มากขึ้นเลย ผ่านไปสองปี พี่อ้อยเปิดกระปุก เหรียญได้เกือบ หมื่นห้าพัน บาทครับ เงินทั้งหมดถูกนำไปซ่อมรถจักรยานยนต์ของลูกชายที่ใช้ส่งของรับจ้าง พี่อ้อยพูดกับผมว่า ตอนเห็นเหรียญเยอะๆ มันเหมือนเห็นความพยายามของทุกวันรวมกันอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่แค่เงิน มันคือแรงของฉันทั้งปีเลยนะ ประโยคนั้นมันฝังอยู่ในใจผมจนถึงตอนนี้ เพราะมันทำให้ผมเห็นภาพของมูลค่าที่แท้จริงของเหรียญบาท ไม่ใช่ค่าทางตัวเลข แต่คือค่าทางใจ ถ้าเรามองจากมุมเศรษฐศาสตร์ล้วนๆ เหรียญบาทคือหน่วยเงินเล็กสุดของระบบ แต่ถ้ามองจากมุมของชีวิต เหรียญบาทคือหน่วยเล็กสุดของวินัยที่สร้างความมั่นคงได้จริง ลองคำนวณกันเล่นๆ สมมติคุณเก็บเหรียญวันละ ยี่สิบ บาท หรือเท่ากับกาแฟแก้วเดียวต่อวัน ภายในหนึ่งปี คุณจะมีเงิน เจ็ดพันสามร้อย บาท ถ้าทำต่อเนื่อง สิบ ปี โดยเอาไปฝากในบัญชีดอกเบี้ยเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจะได้มากกว่า แปดหมื่น บาท ซึ่งเท่ากับเงินเดือนของใครบางคน หนึ่ง เดือนเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากเน้นไม่ใช่ตัวเลข เพราะจริงๆ แล้ว ศาสตร์แห่งเหรียญบาท มันไม่ใช่วิชาเรื่องเงิน แต่มันคือวิชาฝึกใจที่สอนให้เรารู้จักเคารพสิ่งเล็กน้อย และเห็นคุณค่าของความสม่ำเสมอ คุณอาจจะมีรายได้มากแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณยังดูถูกเงินบาทเดียว คุณก็จะยังดูถูกการเริ่มต้นเล็กๆ ของตัวเองอยู่เสมอ และนี่แหละครับ มนต์ของเหรียญบาทที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆ หล่อหลอมเราให้กลายเป็นคนที่มีรากทางการเงินมั่นคง โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เหรียญกระทบกระปุก มันคือเสียงของการสร้างนิสัยใหม่ เสียงที่บอกเราว่า วันนี้เรายังไม่ลืมตัวเอง ผมว่าถ้าเราเริ่มฟังเสียงเหรียญเหล่านี้ให้ดีๆ เราจะได้ยินมากกว่าแค่เสียงโลหะกระทบกัน แต่มันคือเสียงของความตั้งใจที่ค่อยๆ สร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ ทีละเหรียญ ทีละวัน ทีละใจครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมันจะจริงเหรอครับ แค่เหรียญบาทไม่กี่เหรียญจะเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบคือ ได้ครับ ถ้าเราเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของพฤติกรรมเล็กๆนั้น ซึ่งผมเรียกมันว่า ศาสตร์แห่งเหรียญบาท ศาสตร์นี้ไม่ได้พูดถึงวิธีเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด แต่มันคือวิชาที่สอนให้เรามีสายตาใหม่ในการมองสิ่งเล็กน้อย ว่าทุกบาททุกเหรียญที่ผ่านมือเราไม่ได้หมดไปเฉยๆ แต่มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างของตัวเรา เวลาผมพูดคำว่าศาสตร์ หลายคนอาจจะนึกถึงอะไรที่ซับซ้อน ต้องคำนวณ ต้องใช้สูตรทางการเงินเยอะๆ แต่เปล่าเลยครับ ศาสตร์แห่งเหรียญบาทเรียบง่ายมาก มันคือการเข้าใจธรรมชาติของนิสัยทางการเงิน ที่ซ่อนอยู่ในสมองเรา เราไม่ได้จนเพราะเงินน้อย แต่เรามักจนเพราะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังปล่อยให้นิสัยการใช้เงินแบบเดิม ควบคุมเราอยู่ทุกวัน มีงานวิจัยของ Behavioral Science of Saving สองพันยี่สิบเอ็ด เขาพบว่าสมองมนุษย์มีแนวโน้มจะมองข้ามมูลค่าเล็กๆ ที่เห็นผลช้า เช่นการออมเหรียญบาทต่อวัน แต่จะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ใหญ่ทันที เช่น การซื้อของที่ทำให้รู้สึกดีเดี๋ยวนั้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่า present bias สมองของเราชอบรางวัลเดี๋ยวนี้มากกว่าอนาคต แต่ถ้าเราสามารถหลอกสมองตัวเองให้รู้สึกว่า การเก็บเหรียญเล็กๆ ก็เป็นรางวัลในแต่ละวันได้ สมองเราจะค่อยๆ สร้างวงจรใหม่ นั่นคือ วงจรของความภูมิใจในความต่อเนื่อง ผมเลยอยากให้ลองมองเหรียญบาทใหม่ครับว่า มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ในเรื่องเล็กๆ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ใช้มัน เรากำลังซ้อมสมองให้รู้จักคำว่า พอ ซึ่งคำนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเสถียรภาพทางการเงินทุกอย่างในชีวิต ในด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม หรือ behavioral economics ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ชื่อว่า compounding habit effect หมายถึงเมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย ผลของมันจะทบต้นในชีวิตคล้ายการทบต้นของเงิน เช่น การเดินวันละสิบนาที ไม่ได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงในวันเดียว แต่ทำทุกวัน สาม เดือนต่อเนื่อง สุขภาพคุณเปลี่ยนแน่นอน เช่นเดียวกับเหรียญบาท ถ้าคุณออมทุกวัน มันจะไม่ใช่เรื่องของเงินอีกต่อไป แต่มันคือการเทรนจิตใจให้มั่นคงต่อเป้าหมาย นักเขียนชื่อเจมส์เคลียร์ เจ้าของหนังสือ Atomic Habits เคยพูดไว้ว่า สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำทุกวันจะสร้างตัวตนของคุณในอนาคต ผมเห็นด้วยทุกคำครับ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไป ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ เขาเริ่มจากอะไรเล็กๆ ทั้งนั้น การเขียนบันทึกวันละหน้า การออมวันละบาท การขอบคุณตัวเองวันละคำ ไม่มีใครกระโดดไปจุดหมายได้โดยไม่เริ่มจากก้าวเล็กๆ
ดังนั้นศาสตร์แห่งเหรียญบาทไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่เป็นเรื่องของพลังทบต้นของนิสัย ที่มาจากการกระทำซ้ำๆทุกวันโดยไม่รู้ตัว เหมือนการปลูกต้นไม้ครับ ตอนแรกมันไม่โตเลย เรารดน้ำทุกวัน เห็นแต่ดินเปียกๆ จนวันหนึ่งเราตื่นมาพบว่ามันงอกขึ้นมาแล้วโดยไม่รู้ตัว ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งบ่นว่า เหมียว แกพูดเรื่องเก็บเหรียญบาทอยู่ได้ มันจะช่วยอะไรได้จริงหรอ ผมหยิบกระปุกเหรียญของผมให้เขาดู มันหนักมากจนต้องยกสองมือ พอเปิดนับกันจริง ๆ ได้เกือบ หมื่นสองพัน บาท
เขานั่งเงียบเลยครับ ผมบอกเขาเบาๆว่า ไม่ใช่หมื่นสองที่ทำให้ฉันมั่นใจ แต่เป็นทุกวันก่อนนอนที่ฉันใส่เหรียญลงไป มันทำให้ฉันเชื่อว่าฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้ ในตอนนั้นเองที่ผมเข้าใจว่า ศาสตร์แห่งเหรียญบาทไม่ใช่เรื่องออมเงิน แต่เป็นเรื่องการฝึกใจให้อยู่เหนือความอยาก เพราะทุกครั้งที่เราจะไม่เก็บ เราจะได้ยินเสียงในหัวว่า ไม่เห็นเป็นไรหรอกแค่บาทเดียว แล้วถ้าเราผ่านเสียงนั้นไปได้ เรากำลังสร้างกำแพงเล็กๆ ที่ป้องกันเราจากนิสัยผลาญเงินโดยไม่รู้ตัว และนี่แหละครับ คือแก่นของศาสตร์นี้ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ไม่ต้องอ่านตำราเศรษฐกิจหนาๆแค่ยอมให้เหรียญบาท สอนเราถึงคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยทุกวันก็พอ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่รู้จักให้ค่ากับเงินบาทเดียว ก็จะไม่มีวันดูถูกโอกาสเล็กๆ ในชีวิตอีกเลยครับ ผมอยากเล่าเรื่องพี่อ้อยอีกครั้งครับ ผมมีความประทับใจในตัวพี่อ้อยมาก ผมยังจำกลิ่นหอมของน้ำเต้าหู้ตอนเช้าได้ดีครับ กลิ่นที่ลอยมาตามลมอุ่นๆ จากร้านเล็กๆ หน้าปากซอยที่ผมเดินผ่านทุกวัน ร้านพี่อ้อย ร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า สิบห้า ปี ขายแค่น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ และรอยยิ้มจริงใจของคนขาย ทุกเช้าพี่อ้อยจะยืนอยู่หลังหม้อใหญ่ ควันจางๆ ลอยขึ้นมาปะทะแสงอาทิตย์อ่อนๆ เสียงเหรียญที่ลูกค้าจ่ายดังกรุ้งกริ้ง ก่อนจะตามด้วยเสียงแม่ค้าพูดอย่างคุ้นหู น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลแก้วหนึ่งนะลูก ผมกับพี่อ้อยเริ่มคุยกันเพราะแกชอบแซวเหมียวว่าทำไมมาซื้อทุกวันแต่ไม่เคยเอาแก้วมาเอง จนวันหนึ่ง ผมสังเกตเห็นกล่องเหล็กใบเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างโต๊ะคิดเงิน มีสติกเกอร์เขียนไว้ว่า เก็บเงินทอนของพี่อ้อย ผมถามแบบขำขันว่า อ้าว พี่ เก็บไว้ทำไม เหรียญบาทมันจะมีค่าอะไร พี่อ้อยเงยหน้ามายิ้มและพูดช้าๆว่า ไม่รู้หรอกว่าจะได้เท่าไหร่ รู้แค่ว่าทุกเหรียญคือแรงของฉันในแต่ละวัน คำนั้นมันเหมือนยิงตรงเข้ากลางใจครับ ผมยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วมองกล่องเหล็กนั้นใหม่อีกครั้ง มันไม่ได้มีแค่เหรียญ แต่มีเวลาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตื่นตั้งแต่ตีสามทุกวัน เตรียมของ ขายของ เหนื่อยทั้งวันแต่ยังเก็บแรงไว้หยอดเหรียญลงกล่องทุกคืน วันละไม่มาก วันละแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ผมแอบสังเกตเธออยู่หลายเดือน พี่อ้อยไม่เคยลืมหยอดเหรียญเลยครับ แม้วันที่ฝนตก หน้าร้านเงียบไม่มีลูกค้า เธอยังพูดกับตัวเองว่า วันนี้ได้แค่เหรียญห้าก็ยังดี อย่างน้อยก็ไม่สูญ และทุกสิ้นเดือน เธอจะเอาเหรียญไปใส่ขวดน้ำพลาสติกขนาดใหญ่ ปิดฝาแน่น แล้วเขียนวันที่แปะไว้ เวลาผ่านไปสองปี วันหนึ่งผมเดินไปที่ร้าน แล้วเห็นว่าพี่อ้อยไม่ได้ขายของตามปกติ เธอยิ้มกว้างกว่าเดิม บอกผมว่าวันนี้ร้านปิดหนึ่งวันนะลูก จะพาลูกชายไปซ่อมรถ แล้วหยิบสมุดบัญชีเล่มเล็ก ๆ ออกมาให้ดู ด้านในมียอดเงิน หนึ่งหมื่น สี่พันหกร้อย บาท ทั้งหมดมาจากเหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ ที่เธอเก็บวันละนิดวันละหน่อยทุกวัน ผมจำได้ว่า ผมถามเธอว่า พี่ไม่เคยนับเหรอครับว่าได้เท่าไหร่แล้ว เธอตอบทันทีว่า ไม่เคยนับเลยลูก กลัวท้อ ฉันแค่ทำทุกวันไปเรื่อยๆ พอเปิดดูอีกที มันก็เยอะเอง ประโยคนั้นมันเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลัง เหมือนเสียงสั่นเบาๆจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ลูกชายของพี่อ้อยเป็นเด็กขยันครับ เขาทำงานส่งของด้วยรถมอเตอร์ไซค์เก่าคันเดียว แต่ช่วงนั้นรถพังหนัก ต้องใช้เงินหลายพันในการซ่อม พี่อ้อยบอกว่า ถ้าไม่เก็บเหรียญพวกนี้คงต้องกู้เงินแน่ๆ แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆว่า ไม่คิดเลยว่าเงินทอนที่เคยดูไร้ค่า มันจะช่วยลูกได้จริงๆ วันนั้นผมกลับบ้านด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจแปลกๆ ระหว่างทางเสียงเหรียญในกระเป๋ากางเกงของผมดังกริ้งเบาๆ ผมเผลอจับมันไว้แน่นแล้วนึกถึงคำพูดของพี่อ้อย ทุกเหรียญคือแรงของฉันในแต่ละวัน ใช่ครับ เหรียญไม่ใช่เศษ แต่มันคือพลังของวินัยเล็กๆ ที่ไม่หายไปไหนเลย ผมเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า สิ่งที่ทำให้พี่อ้อยมีวันนี้ได้ ไม่ใช่แค่เพราะเธอเก็บเหรียญได้เยอะ แต่เพราะเธอไม่หยุดทำต่างหาก เหรียญทุกเหรียญคือหลักฐานของความตั้งใจที่ต่อเนื่อง เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆ เจาะหินทีละนิด ไม่ใช่เพราะแรงของหยด แต่มาจากความต่อเนื่องของการหยดซ้ำๆทุกวัน หลายคนมองพลังแบบนี้ไม่เห็น เพราะมันไม่หวือหวา ไม่ได้ผลลัพธ์ทันที แต่มันคือพลังที่แท้จริงของชีวิต พลังของความคงเส้นคงวา เหมือนเสียงเหรียญเล็กๆ ที่ดังซ้ำทุกวันในกล่องเล็กของพี่อ้อย เสียงนั้นอาจเบาในวันนี้ แต่วันหนึ่งมันจะกลายเป็นเสียงกึกก้องของความสำเร็จที่ไม่มีใครลบได้ครับ ผมเชื่อว่าหลังจากได้ฟังเรื่องของพี่อ้อย หลายคนคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่า เงินทอนไม่ได้เป็นแค่เศษเงินเล็กๆ ที่ติดปลายนิ้วจากการซื้อของ แต่มันคือพลังของวินัยในชีวิตประจำวัน ที่ถ้าเราออกแบบให้ดี มันสามารถกลายเป็นระบบการออมที่มีพลังได้จริง ซึ่งในตอนนี้ผมอยากชวนคุณลองมาดูแนวทางปฏิบัติจริง ๆ ที่ใครก็ทำได้ ไม่ต้องใช้สูตรซับซ้อน ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แค่ต้องใช้ใจและความต่อเนื่องเท่านั้นเองครับ ผมเรียกแนวคิดนี้ว่า เทคนิคเก็บเงินจากเงินทอนอย่างสร้างสรรค์ เพราะผมเชื่อว่าการออมไม่จำเป็นต้องเครียด มันสามารถสนุก อบอุ่น และกลายเป็นกิจกรรมที่เติมพลังใจให้เราได้ทุกวัน เทคนิคที่หนึ่งคือ กระปุกสามระดับ เทคนิคนี้เป็นเหมือนระบบเก็บเหรียญที่ค่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับเรา ผมลองใช้มาหลายปีแล้วได้ผลมากครับ เพราะมันทำให้เห็นภาพของความต่อเนื่องได้ชัดเจน กระปุกเล็ก ตั้งไว้ในที่ที่มองเห็นได้ง่ายที่สุด เช่นบนโต๊ะทำงานหรือหัวเตียง จุดประสงค์ของมันคือ ไว้เก็บทุกครั้งที่ได้เงินทอน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญห้า หรือ สิบ บาท ให้โยนลงทันทีโดยไม่คิดว่าเล็กเกินไป หลักสำคัญคือ อย่าปล่อยให้เหรียญผ่านมือโดยไม่ให้คุณค่า ทุกเหรียญที่คุณหยอดลงไปคือการบอกสมองว่า ฉันยังไม่ลืมเป้าหมายของฉัน กระปุกกลางใช้เป็นที่รวมเหรียญจากกระปุกเล็กทุกสิ้นเดือน ผมใช้ขวดแก้วใสใบใหญ่หน่อย เพราะอยากเห็นปริมาณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การได้เห็นเหรียญกองสูงขึ้นเดือนต่อเดือน เป็นแรงใจที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อครับ ทุกครั้งที่เห็นเหรียญพูนเต็มขวด มันจะมีเสียงในใจแว่วขึ้นมาว่า นี่แหละ ผลของวินัย กระปุกใหญ่ คือบัญชีธนาคารเศษสตางค์ของคุณเองครับ ทุกสิ้นเดือน หรือทุกครั้งที่เหรียญเต็มขวด ให้เอาไปฝากในบัญชีธนาคารที่ตั้งใจไว้เฉพาะ เช่น เปิดบัญชีใหม่ชื่อ บัญชีเหรียญบาท หรือใช้ระบบโอนเศษเงินอัตโนมัติในแอปธนาคารอย่าง เอส ซี บี Easy หรือ K Plus ที่จะโอนเศษเงินจากการใช้จ่ายทุกครั้ง เช่น ถ้าคุณจ่าย แปดสิบเจ็ด บาท ระบบจะโอนเศษ สิบสาม บาทเข้าไปในบัญชีออมให้คุณโดยอัตโนมัติ มันเหมือนมีผู้ช่วยเก็บเงินให้คุณตลอดเวลา โดยไม่ต้องคิดเยอะ เทคนิคนี้ทำให้เงินทอนของคุณไหลเวียนอย่างมีระบบ เหมือนน้ำที่ค่อยๆ ไหลรวมกันจนกลายเป็นลำธารใหญ่ในวันหนึ่ง
เทคนิคที่ สอง เหรียญบาททบใจ เทคนิคนี้อาจจะฟังดูเรียบง่ายมาก แต่พลังของมันอยู่ตรงความรู้สึกที่แทรกอยู่ในทุกเหรียญ ผมเรียกมันว่าทบใจ เพราะมันไม่ได้ทบแค่เงิน แต่มันทบพลังใจของเราไปด้วย ทุกครั้งที่คุณได้เงินทอน ไม่ว่าจะเหรียญเดียวหรือหลายเหรียญ ให้คุณหยิบโพสต์อิทเล็ก ๆ เขียนคำขอบคุณสั้นๆ ลงไป แล้วแปะไว้ที่กระปุก เช่น ขอบคุณวันที่ฉันไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น ขอบคุณที่ฉันเลือกเก็บมากกว่าใช้ ขอบคุณที่ฉันยังมีแรงทำงานหาเหรียญนี้ ฟังดูเหมือนคำง่ายๆ แต่ทุกครั้งที่คุณเขียน สมองคุณจะจดจำว่า การเก็บเหรียญเท่ากับการให้คุณค่าตัวเอง และนั่นจะสร้างวงจรแห่งความภูมิใจที่ค่อยๆ ฝังแน่นในใจ โดยไม่รู้ตัว ผ่านไปหลายเดือน คุณจะมองกระปุกของคุณไม่เหมือนเดิมเลยครับ เพราะมันจะเต็มไปด้วยข้อความของกำลังใจที่คุณให้ตัวเองในแต่ละวัน ผมเคยลองทำแบบนี้ แล้ววันหนึ่งตอนกำลังเหนื่อยจากงาน ผมเผลอมองกระปุกที่แปะข้อความเก่าๆเอาไว้ แล้วเห็นโพสต์อิทใบหนึ่งเขียนว่า ขอบคุณวันที่ฉันไม่ล้มเลิก ตอนนั้นผมหยุดมองแล้วน้ำตาซึม มันไม่ใช่เพราะจำนวนเงิน แต่มันคือการได้เห็นว่าเราผ่านมาได้ทุกวันจริง ๆ เทคนิคที่ สาม เหรียญหนึ่งคำสัญญา นี่คือเทคนิคที่ผมรักที่สุดครับ และผมอยากให้ทุกคนลองทำดู เพราะมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงินได้จริง ๆ ทุกครั้งที่คุณได้รับเหรียญบาท ให้พูดกับตัวเองในใจว่า นี่คือการเริ่มต้นอีกครั้งของวินัยฉัน ประโยคนี้เหมือนคาถาส่วนตัวครับ ฟังดูสั้นมาก แต่ถ้าพูดซ้ำๆทุกวัน มันจะกลายเป็นการรีเซ็ตใจที่ทรงพลัง ทุกครั้งที่คุณเก็บเหรียญแทนที่สมองจะคิดว่าก็แค่บาทเดียว มันจะเปลี่ยนเป็น นี่คือสัญญาที่ฉันให้กับตัวเองอีกครั้ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่าทุกเหรียญเริ่มมีความหมาย มีเรื่องราว มีพลัง เหมือนมันเป็นเพื่อนตัวเล็กๆ ที่คอยเตือนใจคุณทุกวันว่า เฮ้ย นายยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะ อย่าหยุด ผมเคยสังเกตว่าคนที่สามารถออมได้ยาวนาน ไม่ใช่คนที่มีรายได้สูงกว่าใคร แต่คือคนที่มีพิธีกรรมทางใจแบบนี้นี่แหละครับ เหรียญหนึ่งเหรียญอาจดูเล็ก แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของความมุ่งมั่นทุกวัน และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ๆ ผมอยากบอกว่าทุกเทคนิคที่เล่าไป ไม่จำเป็นต้องทำครบทุกอย่างในทันที แค่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทำซ้ำทุกวันพอครับ เพราะหัวใจของศาสตร์แห่งเหรียญบาทไม่ใช่ทำมาก แต่คือทำเสมอ เมื่อคุณทำเสมอ เหรียญที่เคยดูไม่มีค่า จะเริ่มมีความหมาย และวินัยที่เคยดูยาก จะกลายเป็นนิสัยใหม่ที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิตครับ ค่ำวันหนึ่งหลังจากผมเลิกงานช้ากว่าปกติ ฝนโปรยบางๆ ถนนสะท้อนแสงไฟเหลืองของรถยนต์ ผมเดินผ่านร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ที่ปิดประตูครึ่งหนึ่ง ได้ยินเสียงเหรียญตก กริ๊ง บนพื้นหน้าร้าน พอหันไปมอง เห็นเหรียญบาทกลิ้งมาอยู่ตรงปลายเท้า ผมก้มลงเก็บขึ้นมา มันเย็นและเปียกจากฝน ผมถือมันไว้นิ่งๆ แล้วเผลอยิ้มออกมาแบบไม่รู้ตัว เพราะในวินาทีนั้น ผมรู้เลยว่าเหรียญบาทมันไม่ได้เป็นแค่เงินอีกต่อไปแล้วครับ มันคือเครื่องเตือนใจของทุกวันที่ผ่านมา วันที่เราพยายาม วันที่เราสู้ วันที่เราไม่ยอมแพ้กับสิ่งเล็กๆ ผมยืนมองเหรียญนั้นในมือ พลางนึกถึงพี่อ้อย นึกถึงเสียงเหรียญที่กระเทบกล่องเหล็กของเธอทุกคืน นึกถึงเพื่อนๆ ที่เริ่มออมจากเศษเงินหลังดูคลิปของช่องเรา แล้วส่งข้อความมาว่า เหมียว ผมเริ่มจากวันละเหรียญ ตอนนี้ผมมีเงินสำรองเดือนหนึ่งแล้วครับ ผมอ่านแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันอบอุ่นขึ้นนิดหนึ่ง เหมือนเห็นประกายเล็กๆ ของความหวังในใจคน หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องพวกนี้เล็กเกินไปจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่ความจริงคือชีวิตเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะเรื่องใหญ่หรอกครับ มันเปลี่ยนเพราะสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆอย่างมีความหมายมากกว่า เหรียญบาทหนึ่งเหรียญอาจซื้อกาแฟไม่ได้ อาจซื้อข้าวไม่ได้ แต่มันซื้อนิสัยใหม่ได้ ซื้อความเชื่อมั่นในตัวเองได้ และบางครั้งมันซื้อความหวังให้ใครบางคนได้ด้วยครับ ผมเคยได้ยินประโยคนึงที่ผมชอบมากจากท่านววชิระเมธี ท่านพูดว่า คนที่รู้จักคุณค่าของเงินหนึ่งบาท คือคนที่รู้จักคุณค่าของความเพียร ผมว่านี่แหละ คือหัวใจของศาสตร์แห่งเหรียญบาท มันไม่ได้สอนให้เรารวยเร็ว แต่มันสอนให้เรามั่นคงอย่างแท้จริง สอนให้เราภูมิใจในสิ่งเล็ก ๆ ในแต่ละวัน เพราะวันหนึ่งสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้แหละ จะกลายเป็นหลักฐานของความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับ ผมอยากให้คุณลองมองในกระเป๋าตอนนี้ครับ ว่ามีเหรียญบาทอยู่กี่เหรียญสองเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญ ไม่สำคัญเลยว่ากี่เหรียญสำคัญตรงที่คุณจะทำอะไรกับมัน ถ้าเหรียญนั้นตกพื้น อย่าเพิ่งเดินผ่านไปเฉยๆนะครับ ลองก้มเก็บมันขึ้นมา แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของฉันอีกครั้ง เหรียญบาทอาจไม่เปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนนิสัยทางการเงินของคุณ เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับคุณค่าของเงิน และสุดท้ายมันจะเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบของคุณได้จริง ๆ เพราะทุกครั้งที่คุณเก็บเหรียญ คุณไม่ได้แค่เก็บเงิน คุณกำลังเก็บความมั่นใจในตัวเองไว้ในนั้นด้วย และเมื่อวันหนึ่งคุณเปิดกระปุกออก เห็นเหรียญมากมายที่เคยหยอดไว้ คุณจะรู้ทันทีว่า แต่ละเหรียญไม่ได้มีค่าแค่บาทเดียว แต่มันคือเรื่องราวของวันที่คุณไม่ยอมแพ้ วันที่คุณเลือกทำสิ่งเล็กๆ แทนที่จะรอสิ่งใหญ่ วันที่คุณเริ่มสร้างชีวิตด้วยมือของตัวเอง ผมมองเหรียญในมืออีกครั้งก่อนใส่ลงในกระเป๋า เหมือนเสียงเบาๆดังขึ้นในใจว่า เก็บไว้นะ มันคือแรงของวันพรุ่งนี้ แล้วผมก็ยิ้มครับ เพราะผมรู้ว่าถึงจะเป็นเหรียญเล็กๆ แต่วันนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมไปแล้วจริง ๆ อย่าประเมินค่าความเล็ก เพราะสิ่งใหญ่ทุกอย่างเริ่มจากเศษเสี้ยวเสมอครับ เหมียวเติมใจ รายการเหมียวเมาส์การเงิน